มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากในช่วงนี้นะ เป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะท่านกล่าวว่าอย่างไรนะ ในเรื่องนี้ หัวข้อ ชื่อว่า มดไม่ขึ้น นะ คืออาหารบางอย่างเนี่ย ที่เราตั้งไว้เนี่ยมดไม่ขึ้น นะเราวางไว้โดยไม่มีน้ำหล่อเนี่ย มดก็ไม่ขึ้น นะ นะเหมือนสมัยโบราณเนี่ย นะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเอาอาหารมาตั้งไว้เนี่ยก็ต้องหล่อไว้ด้วยน้ำล้อมรอบอาหารนั้นเพื่อป้องกันมด ที่จะมา มาไต่มาตอมนะ แต่อาหารบางอย่างเนี่ยตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องมีน้ำหล่อ มดก็ไม่ขึ้นอาหารนั้น นั่นไม่ใช่หมายความว่า ไม่มีมดในบริเวณนั้นนะมดมีอยู่ทุก หนทุกแห่ง นะเพียงแต่ว่ามันจะปรากฏตัวออกมาให้เห็นมากน้อยได้เพียงไรเท่านั้น ตอนนี้อาหารบางอย่างมดขึ้น อาหารบางอย่างมดไม่ขึ้นนะ เหตุผลก็เพราะว่า เพราะอาหารบางอย่างมันมีกลิ่น มันจะส่งกลิ่นออกไปนำมดนะ เข้ามา มดไม่ได้เข้ามาเองมดเข้ามาเพราะถูกกลิ่นของอาหารนั้นชักนำเข้ามา อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น เมื่อเปรียบกิเลสเหมือนมด นะ มดไม่ขึ้นอาหารนะที่ไม่ส่งกลิ่นออกไปชักนำมดมาฉันใด นะกิเลสก็ไม่ได้เข้ามาห้อมล้อม ปกคลุมจิต ที่ไม่ส่งออกไปชักนำ กิเลสเข้ามาฉันนั้น นะ ดังนั้นความคิด ความปรุงแต่งนะเมื่อตาได้เห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส ก็คือการส่งจิตออกไปชักนำกิเลสเข้ามาห้อมล้อมจิต นะก็เหมือนอาหารที่ปรุงแต่งด้วยกลิ่น ออกไปชักนำมดเข้ามารุมตอมอาหารนั้น นะ ตอนนี้หากเราหยุดความคิดปรุงแต่งนะเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รสกายได้สัมผัสนะ กิเลสแม้จะมีอยู่เต็มโลกมันก็ไม่สามารถ เข้ามาห้อมล้อมจิตนะจิตย่อมผ่องใสสว่างห่างไกลจากความร้อน ความมืดของกิเลสได้ฉันนั้น นะดังนั้นอยู่ที่การปรุงแต่งหรือไม่ปรุงแต่ง นะถ้าปรุงแต่ง นะรูปเสียงกลิ่นรสนะโผฏฐัพพะ กิเลสเหล่านั้นก็จะเข้ามาหุ้ม ห้อมล้อมจิต แต่ถ้าไม่ปรุงแต่งเมื่อ ตากระทบรูป หูกระทบเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายได้สัมผัสนะ กิเลสจะเกิด มันก็เกิดตามเหตุ แต่กิเลสนั้นไม่สามารถเข้ามาห้อมล้อมจิต ได้ นะ เพราะฉะนั้น ให้ไปพิจารณากันให้ดีนะ เมื่อเกิด ผัสสะทางอายตนะทั้งห้านะ ก็อย่าไปคิดนึกปรุงแต่งจนเกิด นะ กิเลสและนำกิเลสเข้ามาห้อมล้อมจิตนะนี่คือธรรมะ สั้นๆ ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป